4 คดีเกี่ยวกับการเสนอร่างพระราชบัญญัติที่มีหลักการอย่างเดียวกันหรือว่าคล้ายกันกับหลักการของร่างพระราชบัญญัติที่ต้องยับยั้งไว้ 5 คดีเกี่ยวกับการเสนอการแปรยติหรือการกระทำด้วยประการใดๆที่มีผลให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสนะก็สมาชิกวุฒิสภาก็คือสวนะครับหรือกรรมาธิการมีส่วนไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อมในการใช้งบประมาณรายจ่ายนะ 6 คดีเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของร่างข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรร่างข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาและก็ร่างข้อบังคับการประชุมรัฐสภานะ 7 คดีเกี่ยวกับการสิ้นสุดของความเป็นรัฐมนตรี 8 คดีเกี่ยวกับหนังสือสัญญาที่ต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา 9 คดีที่ผู้ถูกละเมิดสิทธิหรือว่าเสรีภาพที่รัฐธรรมนูญคุ้มครองไว้ร้องขอว่าการกระทำนั้นขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญนะ 10 คดีเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนะแล้วก็ 11 คดีอื่นที่รัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายอื่นกำหนดให้อยู่ในเขตอำนาจของศาลนะครับ